ข้าวเหนียวน้อยร้องเพลงกับน้องบานี่กับพี่บานี่ น้องบานี่เสียงภาคบุญศิลป์กองสุขพี่บานี่เสียงภาคสุกิจแซ่จ๋าว นี่คุรินจังชวนสาวๆมาร้องเพลงวันลอยกระทง ของเริงลีลาศรวมศิลปินของสุนทรภรณ์3ฟังเพลงลอยกระทงของใหม่ทำให้คิดถึงสมัยของสาวๆงานที่โรงเรียนร้านอาหารจัดกิจกรรมตอนกลางคืนฟังแล้วคิดถึงบรรยากาศใหม่ๆคิดถึงเพื่อนในสมัยสาวๆฟังแล้วดูแล้วก็ร้องเพลงคิดถึงวันใหม่ของสาวๆจัง
เอาเงินมาใช้หนี้เหรอครับ
ลอยกระทง คุรินจังชวนสาวๆมารำลงวันลอยกระทง
วันละ10 บาท จนกว่าจะเต็ม
ตำนาน
โอ้
วันลอยกระทงร่วมอธิษฐาน
นี่เอาจริงเหรอ
ขอพร
คุณคิดว่าผมจะ
สร้างกระทงได้ตามสไตล์ของคุณได้ง่ายๆกับชาวสนุกประเพณีที่จัดขึ้นเพื่อเป็นการสะเดาะเคราะห์ สนุกกับการเล่นวันลอยกระทง
ใจดำ
2566 ตรงกับวันที่
เด็กยังทำได้ลงคอนะ
27 พฤศจิกายน
คิดซะว่าผมช่วยฝึกหลานคุณให้มีวินัยในการออมแล้วกันนะครับ
2566 เป็นพิธี อย่างหนึ่ง ที่มักจะทำกันให้คืนวันเพ็ญเดือน 12 น้ำก็นองเต็มตลิ่ง
อย่างนี้มันไม่เรียกว่าฝึกแล้วมั้ง กวาดถนนเต็มไปกี่ปีฮะ นี่กะจะตั้งกฎเงินของเด็กหรือไง
หรือวันขึ้น
ประมาณนั้นน่ะ
15 ค่ำเดือน 12 อันเป็นวันพระจันทร์เต็มดวงอ่านประวัติวันลอยกระทง
เพราะว่ากล่องนี้จะเต็มลูกหมีต้องออมประมาณ 20
บ้าไปแล้ว
วันลอยกระทง
ผมพูดจริงนะครับพูดแบบนี้หมิ่นประมาทผม
ประเพณี และวัฒนธรรม ที่คุณควรรู้
ได้มากเลย
เรามารู้จักวันลอยกระทงเป็นเทศกาลสำคัญในประเทศไทยซึ่งเป็นเทศกาลที่มีความหมายในทุกๆปี
เฮ้ยเอาอย่าจับ
วันลอยกระทงตรงกับวันขึ้น15 ค่ำเดือน 12 ตามปฏิทินจันทรคดีไทยวันลอยกระทง 2566 นี้จะตรงกับวันที่ 27 พฤศจิกายนพุทธศักราช
คุณพาหลานคุณกลับบ้านไปเลย ก่อนที่จะต้องใช้หนี้จนถึงอายุ40อ่ะ
2566
ไม่เห็นจะแตกหักอะไรทั้งนั้นเลยหลุดนิดเดียวเองอย่ามามั่ว
เรื่องน่ารู้
กลับไปเลย
งานวันลอยกระทง
แล้วหนี้ของเราค่าบริษัทยังไม่หมดนะครับลูกหมี
ประเพณี
ขอโทษครับคุณลุง
ขึ้น 15 ค่ำเดือน 12 คุรินจางสอนสาวๆเล่นร้องเพลง
รู้แล้วค่ะคุณลุง
ลุงเหรอ
สุขสันต์วันลอยกระทง
เรียกว่าคุณลุงเหรอ
รำวงวันลอยกระทง 2566 ของวันที่ 27 พฤศจิกายน 2566 คุรินจังอยากจะฝันเห็น มินตี้ไปวันลอยกระทงกับนิงตี้กับตายายไปไหว้วันลอยกระทง
น้ำ นี่ทำอะไรมาลูกฮะหน้าหงิกมาเชียว ก็ตะลุงข้างบ้านฉันแน่
ขออธิษฐานวันลอยกระทง
ใจร้ายเก็บเด็กมันกล้าเก็บเงิน
มินตี้อธิษฐานวันลอยกระทงกับตายาย
ช้างว่านะ
ให้นิงตี้อัดวิดีโอและถ่ายรูป
เขาต้องเป็นพวกถูกเด็กแน่เลยค่ะ คุณลุงเขาบอกว่า
จังหวัดวันลอยกระทง
ลูกหมีต้องใช้เงินยังมีไปใช้หนี้ครับ
วันที่ 27 พฤศจิกายนพุทธศักราช
เขาเรียกหนูนะนี่ไปเรียกเขาคุณลุงได้ยังไงล่ะลูกเรียกคุณน้าสิครับเดี๋ยวเขาเก็บเงินเพิ่มนะ
2566 นี่ก็ฟรุเตียคุณดำเนินอาบน้ำน้ำซาตาซายินเศร้าหน้าตาเสียมากมันน่าเสียงานว่ากูอยู่ที่เรือบ้าหน้าเบียมันอยู่นี่
ฝากพี่ทีนะคะ
มีผู้ทำแบบนี้น้ำมันธนาคารประชุมพออยู่ที่เรือบ้าหน้าเบียมันอยู่นี่เดี๋ยวคุณรินจังจะจัดให้ 4 กับ
นายนะมันเปรี้ยวสุดๆเลย ทำอย่างนั้นได้ไงลูก ก็ของมันของคุณเราทำของเขาเสียหายเราต้องชดใช้สิ
15 อยู่จากที่เหนือมาถูกแล้ว คุณรินจังชวนร้องเพลงวันลอยกระทงกับ
ลูกหมี
สาวๆ
หน้าคราวหลังลูกหมีก็ต้องระวังให้มากๆนะลูกนะ
เทศกาลวันลอยกระทง หรือเทศกาลโคมไฟ
ครับ ย่า
วันลอยกระทง
ลูกหมีไม่ต้องกลุ้มนะ
ขึ้น 15 ค่ำเดือน 12 ตามปฏิทินจันทรคดีไทย
แม่ตกลงจ้างลูกหมีแล้วไง แต่ลูกหมีต้องช่วยงานบ้านคุณย่าทุกวันเลยนะ
2566 ถึงวันที่ 27 พฤศจิกายนเป็นวันลอยกระทง
ขาดไปวันหนึ่งก็ไม่ได้ โธ่
พลุเฉลิมฉลองในเทศกาลวันลอยกระทงริมแม่น้ำเจ้าพระยาจุดพลุลอยกระทงมันมีจุดพลุ
เอ้ยตามพี่ไม่เอาแกนั่นแหละ ไม่เอาก็ได้นะเป็นหนี้นะลุงตลอดชีวิตเลยก็ได้
จุดโคมลอยวันลอยกระทง
โอ้โหไม่เอาลูกไม่เอาไม่เอาไม่ต้องเถียงกัน
มีจุดพลุ
ลูกหมีงั้นเริ่มวันนี้เลยช่วยย่า
คุรินจางชวนสาวๆมาเล่นร้องเพลง
ก่อนดีไหมลูก ได้ครับสบายมาก
ลอยกระทง รวมทั้ง อธิษฐานวันลอยกระทงภาพสวยเพลงไพเราะ ฟังได้ทุกรุ่นทุกยุคสมัยของวันลอยกระทง
เป็นอาไม่รู้จักดูแลหลาน
It's so beautiful music that I ever had.
แล้วแต่เรื่องบ้านแก้เนี่ยเล็กก็เล็กน้องก็อย่างเงี้ย
I love it. ฟังเพลงลอยกระทงแล้วสนุกสนาน
นี่ บ่นอะไรจ๊ะ
เหมือนที่มินตี้วันลอยกระทงว่าอธิษฐานกับตายาย
บ่นว่าทำเสียงไม่ได้
ก็นายลูกหมีเลยสิครับ
มีมินตี้อัดวิดีโอให้
ทำโมเดลผมเสียหายอีกแล้วดูสิ
เอาล่ะคุณรินจังชวนสาวๆเริ่มร้องเพลงวันลอยกระทง
โอ้ยจ้ะ นี่มันแค่เม็ดเดียวเองนะ
แต่นี่มันเป็น limited edition นะครับ
ปิดไฟไปก่อน
ออกอยู่เป็นเดือน
เด็กก็คงคิดว่ามันเป็นของเล่นนะจ๊ะอย่าไปถือสากันเลยนะ
แต่ถ้าปล่อยให้มันทำข้าวของคนอื่นเสียหายแบบนี้มันก็ไม่ไหวนะครับ
นี่มาโหดขนาดนี้เนี่ยสรุปว่าโกรธเด็กหรือว่าโกรธผู้ใหญ่กันแน่
ผมไม่ได้โหดครับแล้วก็ไม่ได้โกรธเด็กด้วย แต่ผู้ใหญ่เนี่ยควรจะอบรมบ้าง
แต่ลูกหมีเนี่ยเขาก็น่ารักดีนะ
ไม้เท้าวิเศษสองแสงระยิบระยายสีแดงสีน้ำเงินสองแสงระยิบระยับน่ารักจังเลย
เด็กที่ น่ารักมากนะจ๊ะ
สาวๆเริ่มร้องเพลงวันลอยกระทง
เอ่อ สี่เมื่อครึ่งเม็ดทุก4 ชั่วโมง อ่ะ อันนี้ครึ่งเม็ดหลังอาหารเช้าเย็น โอ้ย โอ้ย ปวดหัวทำไมมันเยอะอย่างเงี้ย อ่ะอันนี้อะไรอ่ะอันนี้ครึ่งเม็ดอ่ะ อ่ะ
วันเพ็ญเดือน12น้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
4 ชั่วโมงนะคะ ทานยา คุณหญิงขา
ลอยลอยกระทง
ได้ยินไหมคะ
ลอยลอยกระทงลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง รำวงวันลอยกระ ทงบุญจะส่งให้เราสุขใจ
น้ำค่ะน้ำน้ำน้ำ
บุญจะส่งให้เราสุขใจ วันเพ็ญเดือน12น้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
นายหญิงคุณหญิง
ลอยลอยกระทง
คือที่ทำข้าวต้มไว้ให้
ลอยลอยกระทง
ไว้ลุงจะเอาให้นะคะ
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง
ที่ หญิงอย่าลืม
รำวงวันลอยกระทงรำวงวันลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ วันเพ็ญเดือน12น้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทงลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทงรำวงวันลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ